เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน ยิงอย่างกับโรนัลโดยิงอย่างกับโรนัลโดดาวซันโวนี่คงไม่ไกลอ่ะไม่หยุด
Don't waste my time. The sands run through the world forever. If you can flee, I see them. Time. The sands run through the world forever. Sand in their eyes. Every last pint of blood.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากเหรอฮะ
Will consume every last pint of blood.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เด็กๆไปน้อง
Ultimate Eater.
สุดยอดด้วยข้อสองถุง
Ultimate Warrior.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
Tap.
ฝีมืออย่างเทพโอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
I say.
Don't waste my time.
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
Serial killer.
Deals with mortals.
หลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง สั้นเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
No deals with mortals.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงไม่ไกลอ่ะโอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นเลยต้องสอง
ทรูมาเอง
ไว้ใจคอพี่ที่ไม่คิดแบบกูนี่แม่งยังว่าโรนัลโดยังเขา
ขนาดไม่
โอ้โห
นี้สีแม่งมีอาตรีได้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
I make no deals with mortals.
Double tap.
Consume every last
จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ
I see them.
โอเทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
Beware the call of
บอลเด้งสองดอก
Run through the world forever.
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต เฮ้อบอกแล้วทีมเขียวอ่ะเฟี้ยวสุดๆ